สวัสดีครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับวันนี้มี Toyota Vios นะครับผมเรายกตัวอย่างมาอย่างรุ่นละคันอ่านะครับอย่างที่เห็นยกมาสี่คันนะครับอ่ามาจอดเรียงให้ชมเลยนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัวแรกนี้เลยครับเป็น Vios ตัว S นะครับ S ตัวท็อป นะครับผมปี สองพันสิบสาม นะครับอ่ามาดูใกล้ๆกันเลย ตัวนี้ครับเป็นตัว S ตัวท็อปนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่าไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับมีไฟตัดหมอกพร้อมล้อแม็กอัลลอยโรงงานเลยล้อแม็กสวยๆนะครับ อ่าเป็นสีเทา machine grey เลยนะครับล้อแม็กนะไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายในหน่อยละกัน อ่ารีวิวแบบ real ๆนะครับ ให้ดูทุกคันสำหรับภายในนะครับเครื่องเล่นเป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับเสียบ ยู เอส บี ได้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้ แล้วก็แอร์เป็นแอร์ระบบออโต้นะครับออโต้นะจอดิจิตอลนะพวงมาลัย multifunction นะครับเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ครับผมเบาะผ้ากำมะหยี่ตัดด้วยลายกราฟิกสวยๆเลย นะครับนั่งสบายครับไม่เก็บไม่กักเก็บความร้อนนะครับสำหรับเบาะผ้านะตัวรถด้านข้างสวยสวยงามเลยครับอ่าด้านท้ายนี่ครับตัว S นะครับ Vios ตัว S มีดาบโครเมียมคาดท้ายนะครับคันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวครับมีเครดิตไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวนะครับนะอายุงานหนึ่งปีอะไรแบบนี้ก็มาคุยได้ครับส่วนคันต่อมาเป็นตัว E นะครับซึ่งตัว E นี้เรายกมาสองคันเลยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยนะครับแต่ได้ชุดแต่งรอบคันเลยนะครับอ่ะพาให้ดูเลยทั้งสองคันเหมือนทุกอย่างล้อแม็กลายเดียวกันนะครับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์หลังมีให้ครบนะครับอ่า นี่นะครับอ่าแบตตัว G นะครับแต่จริงๆมันเป็นตัว E นะติดเป็นตัว G เฉยๆอ่าถ้านี่จริงๆแบตมันเป็นตัวแบบนี้นะครับตัว E แบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมพาดูภายในด้วยเลย เป็นตัว E เป็นตัวรองท็อปนะครับผมนะเดี๋ยวผมดูภายใน ภายในเป็นกระจกไฟฟ้านะครับเป็นภายในสีดำนะครับ นี่ พวงมาลัยวิทยุนะครับเป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับเสียบ ยู เอส บี ได้เกียร์ออโต้นะครับแอร์ระบบระบบมือหมุนใช้งานง่ายนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ ตัดด้วยลายด้ายสีฟ้านะครับก็สวยเช่นกันสวยเช่นกันภายในกว้างนะครับนั่งสบายนะครับผมบอกเลยเครื่อง พันห้าร้อย เป็น segment ที่แบบกำลังพอดีในเมืองได้ต่างจังหวัดสบายแบบนี้ครับอ่านะภายด้วยด้วยรูปลักษณ์และภายภายในมัน ผมว่าตอบโจทย์ คนรุ่นใหม่หรือผู้คนที่อยากได้ รถคันแรกอ่ารถคันแรกมองดูเป็น Vios นี้ก็ได้นะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท นะครับเดี๋ยวให้ดูรูปลักษณ์ด้านนอกทรงอาจจะ ดูแบบป้อมๆแต่เสริมด้วยความสปอร์ตด้วยชุดสเกิร์ตรอบคันที่ตัดด้วยเส้นสีแดงนะครับโอเคมาดูตัวท็อปกันบ้างครับเป็นตัว G ครับอ่าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับตัวนี้นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สเกิร์ตรอบคันนะครับสเกิร์ตรอบคันตัดด้วยเส้นสีแดงเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถยิ่งขึ้นนะล้อแม็กเหมือนกันครับแม็กเวลขอบสิบห้านะครับไม่ชอบเวลมีลายอื่นๆให้เลือกเยอะนะครับเดี๋ยวผมขึ้นลายให้ดูนะอ่าแล้วก็ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับ เป็นตัวรถสีขาวขาว super white เลย อ่า หรือว่าขาวโอโม่ประมาณนั้นครับนะ สปอยเลอร์หลังมีให้นะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็สเกิร์ตหลัง สเกิร์ตรอบคันครบ เป็นตัว G นะครับ เป็นตัวท็อปเลย นี่ครับล้อหลังสเกิร์ตให้ดูภายในครับ ส่วนกระจกนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ คันนี้ผมเคยรีวิวคลิปแบบเต็มๆไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับนะ อ่า ด้านในพวงมาลัย multifunction นะครับ เป็นภายใน two-tone นะครับ สีเบจตัดด้วยสีดำ เครื่องเล่นเป็นวิทยุ เอ็ม พี สาม นะครับผมนะ แอร์เป็นแอร์ระบบดิจิตอลนะครับ ออโต้นะครับ ออโต้หน้าจอดิจิตอลนะ แล้วก็เบาะผ้าเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ สีเบจหรือสีครีมก็ได้นะประมาณนั้นเลย สีนี้มันทำให้ภายในดูกว้างนะครับ สีเบจสีครีมนะครับ มันทำให้ภายในดูกว้างเนี่ยมันดูเบาะหลังกัน มันให้ความรู้สึกถึงความหรูแล้วก็ความกว้าง แต่ถ้าสีดำมันให้ความรู้สึกถึงความสปอร์ต อ่านะ แล้วแต่คนชอบครับ มาเลือกได้เลย มีหลายคัน มีหลายคัน มีเยอะมากครับ มีเยอะมากสำหรับ Vios นะ มีเครดิตไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์นะครับนะ มีเครดิตไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์หมดเลย มาเลือกรถมาทดลองขับได้นะครับ ร้านอยู่ที่กรุงเทพเขตหนองจอกนะครับ เขตหนองจอก มาไม่ถูกก็ติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย เดี๋ยวส่ง location ให้นะครับนะ มาทดลองขับได้ทุกคัน จนกว่าจะเจอคันที่ชอบ โอเคนะสำหรับวันนี้ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Toyota Vios นะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับ ทั้งที่ยังไม่ล้างก็ยังมีนุ่นครับนุ่น ยังไม่ล้างก็มีอีกคันหนึ่ง บอกเลยว่ามีเยอะมากสำหรับ Toyota Vios นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ฟรีดาวน์ไปเลยนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก Toyota Vios ไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ